มาสาย
เก้าอี้ไปไหน
ว่ากันไป
เที่ยง
เที่ยงเป๊ะเลยนะครับ กราบ
กราบนมัสการ
นมัสการครับ
การ
ครับ
ท่าน
บินบน
ไอ้วิน
โตเป็นท่านจำในชื่อไม่ได้
ข้าวคุณข้าว
ท่านแหละ
ไม่รู้เวลา
ผมก็ทดสอบ ความจำ
ไม่รู้เวลา
พี่มนุษย์นำเลยนั่นแหละ
ไม่ต้องเปิดแอร์
แต่ขนาดคนมาที่หลังจะได้มาเสริม
เขาไม่รู้ไง ที่เก่งเงี้ย
พี่จะได้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเขารอ
ท่าน
เดียว
ใช้
ตายเดี๋ยวปากก็ปาก
ปิด
อะไรเขายังไม่พูดเลยเลย
ท่านจะ
ปิดให้สนิทตายแล้ว
กลับก่อน
เหนื่อยนะเนี่ย
ใครมาไม่ดีแล้ว
มาสร้างกะคนเดียวใครไม่มายกมือขึ้น
นมัสการ
ไม่มีเลย
โอกาสครับ
เชิญ
ที่มาพบท่านวันนี้นะครับ พวกผมก็ได้ไปพบกับอาจารย์สอนมาแล้วพบกับสิกขมาศกาคำขวัญมาแล้วแล้วก็พบกับท่านติคา วิโรมาแล้ว ก็จะมาพบท่านอีก วันนี้ตอนบ่ายก็ยังมีท่านวินยธโรครับ คือถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ ของชาวโศกนะครับตอนนี้ พ่อท่านก็ไปละเดี๋ยวจะรีบมา เราก็รอกันอยู่หลายๆคนบอกเดี๋ยวรอพ่อท่านมารอพ่อท่านมา แต่พ่อท่านไม่มาก็ถือว่าสมณะผู้ใหญ่ ที่กล่าวมานี้ถือว่าเป็นผู้ที่นำชุมชนชาวโศก ที่จะไปข้างหน้า แล้วก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของญาติธรรมชาว ชอบมีอยู่ ยังอยู่ในขอบเขตของศาสนาพุทธเป็นอุบาสกที่เหนียวแน่น แล้วก็ ยังปฏิบัติต่อไปข้างหน้าที่จะสืบไป มากราบท่านเพื่อที่จะ ให้รู้ว่าไอ้ทิศพวกนี้ มันยังเสนอหน้าได้อยู่ แม้จะผมดำหมวกผมแม้จะผมขาวหงอกหนวดขาวหงอกไปบ้างก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับแก่ลงไปทุกวันทุกวัน
พอกัน
ครับก็เนี่ยครับมารายงานตัวกับท่านท่านมีอะไรที่จะ
กราบ
ท่านได้ลาลับไปแล้ว ก็เหลือแต่สมณะผู้ใหญ่สมณะเถระแล้วก็สิกขามาเถระ เราก็รวมตัวไปกราบท่านให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นตาทิศนั่นทิศนี่มันเหลือกี่ทิศเหลือว่า4 ทิศเท่านั้น ก็จะได้ รายงานนะว่าพวกสัมมาบัณฑิตที่เห็นกันอยู่ที่ประชุมกันอยู่เนี่ย ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามคำสอนของพ่อท่านตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ก็เลยว่าเรามารวมตัวกันกราบสมณะผู้ใหญ่ ซึ่งจะมีท่านสิกขวโร ท่านอาจารย์หนึ่ง แล้วก็ท่านอาจารย์สองและท่านวินยธโลแล้วก็สิกขมาศปลูกบุญ ก็ได้เข้าไปกราบท่านมาแล้ว4รูปเหลือท่านวันนี้เป็นรูปสุดท้าย ที่มากราบท่านที่ได้รับตอบมาว่ามาวันนี้นะครับ ก็ให้ เรียกว่าเราก็ จะปฏิบัติตามนี้กันต่อไป
อ่านว่า ในยุคพุทธกาลนั้นเนี่ยอ่านมันเป็นประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่งที่อ่าน เพื่อสรรเสริญบุคคลอุบาสก ยังมั่นคงในพระไตร แม้จะ ลดสถานะจากนักบวช ไปเป็นฆราวาสของไม่ได้ครองเรือนก็เป็นอุบาสกที่เป็นเหมือนอนาคาริกะเนี่ย อย่างท่านธรรมปาละที่เป็นอนาคาริกะที่เป็นชาวลังกาแล้วก็ เป็นอนาคาริกไปจาริกแสวงบุญในอินเดียใช่ไหม คือธรรมปาละเนาะ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่แต่ละคนอยู่ที่ฐานจิตแต่ละคนจะ สมาทานศีล อะไรศีลห้าศีลแปดเคร่งหรือจะเป็น อนาคาริกบุคคล เป็นฐานเหมือนอนาคามีอย่างเงี้ยใช่ไหมก็แล้วแต่คนแต่ละคนจะบำเพ็ญเอา ซึ่งเรามามองว่า พวกเราเนี่ยได้สมาธิจากพระท่านมา หลายสิบปีใช่ไหม เรียกว่าเป็นเนื้อแน่นๆของอโศกเลยล่ะไม่ใช่คนที่ประเภทไม่รู้อีโหน่อีเหน่ละมาใช่ไหม เพียงแต่ว่าเราอาจจะอินทรีย์เรามันไม่ลงตัวหรือความ แข็งแกร่งเรามันยังไม่เพียงพอในช่วงนั้น ด้วยความยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นใช่ไหมเราก็รู้สึกอาจจะวู่วามไปตัดสินใจ พลาดไป แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเรามีศรัทธาแล้วก็เข้ามาใหม่ เริ่มต้นมาบวชใหม่ได้หรือไม่บวชก็มาเป็นคนวัดมาช่วยงาน องค์กรสงฆ์ ให้เป็นเหมือนกับ คือเราบวชมามันยิ่งจะรู้ดีว่าฆราวาสที่ว่ามาคือธรรมดาใช่ไหมเรารู้รายละเอียดหมดเรารู้การสงฆ์เรา งานการอะไรต่างๆ กิจต่างๆหรือ พูดง่ายว่าถ้าเรามาช่วยกันบริหาร รับเหมือนเป็นมือ รับงานจากสมณะมาช่วย ท่านมีวิบากมากท่านต้องสู้โอ้กราบ อำนาจรัฐไม่ใช่เรื่อง